สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ธรรมะในชีวิตประจำวัน และนี่คือซีรีส์ ความสุขที่ไม่ได้มาจากเงิน ตอนที่ห้า ซึ่งมีชื่อว่า สุขจากการให้มากกว่าการได้ หลายคนอาจสงสัยว่า การให้มันจะทำให้สุขได้อย่างไร เราเคยชินกับความคิดที่ว่า เวลาได้ของใหม่เราจะสุข แต่ทำไมธรรมะจึงบอกว่า การให้กลับทำให้ใจสงบและสุขลึกซึ้งกว่า วันนี้เราจะมาค้นหาความจริงนี้ไปด้วยกันครับ ทำไมเราถึงยึดติดกับการได้มากกว่าการให้ สังคมปัจจุบันมักให้ความสำคัญกับผู้ได้ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเพิ่ม ได้ของขวัญ ได้มรดก ดูเหมือนว่ายิ่งได้ยิ่งดี เพราะมันสร้างความรู้สึกอิ่มเอมทันที แต่เราอาจมองข้ามความสุขอีกแบบหนึ่งที่ประณีตและลึกกว่า คือสุขจากการให้ ในพุทธศาสนาเรามักพูดถึงทานหรือการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ปัจจัยสี่ การให้แรงกาย การให้ความรู้ หรือแม้แต่การให้อภัย ล้วนเป็นการฝึกฝนจิตใจให้รู้จักแบ่งปันและละวาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการให้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ให้ทานด้วยปัจจัย เช่น การบริจาคเงิน อาหาร เสื้อผ้า ให้คนที่ขาดแคลน ทำให้ลดความโลภ การยึดติดในสมบัติ สอง ให้ทานด้วยแรงกาย อาสาช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณะ ช่วยงานวัด งานชุมชน หรือช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ทำให้เกิดความเมตตา กรุณา และสร้างมิตรภาพ สาม ให้ทานด้วยความรู้ สอนทักษะ แบ่งปันประสบการณ์ที่มีประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เมื่อคนอื่นเติบโตขึ้นด้วยสิ่งที่เราให้ ใจเราก็จะอิ่มเอม สี่ ให้อภัยทาน การให้อภัยกับคนที่ทำให้เราโกรธ หรือไม่พอใจ ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการเปิดใจให้ตัวเองหลุดพ้นจากความโกรธ ทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้จิตเราขยายออกจากกรอบของความเห็นแก่ตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ละเอียด ลึก และยั่งยืน ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผู้ให้ที่ใจเปี่ยมสุข คุณบีรู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านค้าเล็กๆในย่านชุมชน ท่านมักจะแบ่งสินค้าเล็กน้อยให้กับเด็กๆที่ยากจนเสมอ บางครั้งก็ลดราคาให้ลูกค้าสูงอายุ โดยไม่สนว่ากำไรจะน้อยลงแค่ไหน เมื่อถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ได้ตลอด ไม่กลัวจะขาดทุนบ้างหรือ ท่านยิ้มแล้วตอบว่า ให้ได้ก็ให้ไป ถ้าเราให้ด้วยใจกว้าง ยังไงก็ยังเหลือความสุขในใจเราอยู่ดี คุณบีสังเกตเห็นว่าท่านมีสีหน้าแช่มชื่นเสมอ และลูกค้าหลายคนก็ช่วยอุดหนุนกิจการท่านอย่างต่อเนื่อง เหมือนเป็นการตอบแทนในรูปแบบหนึ่ง ทำไมการให้สร้างสุขที่ประณีตและยั่งยืน หนึ่ง เมื่อให้เราเลิกโฟกัสที่ตัวเอง ความทุกข์หลายอย่างเกิดจากตัวตนของเราเอง เช่น โลภ โกรธ หลง การให้ช่วยพาเราออกจากจุดศูนย์กลาง แล้วหันไปมองคนอื่น สอง เติมเต็มช่องว่างในใจ การให้ทำให้เราเห็นว่าตัวเองมีค่า เราสามารถสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้ ซึ่งเป็นความสุขใจที่วัตถุหรือเงินซื้อไม่ได้ สาม ความรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับผู้อื่น เมื่อให้เราเห็นว่าทุกชีวิตเกี่ยวข้องกัน การแบ่งปันช่วยสร้างสายสัมพันธ์ที่อบอุ่น และลดการปิดกั้น สี่ ผู้ให้ย่อมสุขใจก่อนผู้รับ ในขณะที่เรายื่นมือให้ เรามีรอยยิ้มจากใจขึ้นมาก่อนเสียอีก บางทีคนรับยังไม่รู้ตัวเลย แต่ใจเรากลับรู้สึกดีไปก่อนแล้ว สุขจากการให้มากกว่าการได้ในแง่มุมธรรมะ ตามหลักพุทธศาสนา การให้ทานเป็นบันไดขั้นแรกสู่การเจริญเติบโตทางจิตใจ เพราะหลังจากเราทำทานได้ดีแล้ว เราจะเห็นประโยชน์ของการเสียสละ และพร้อมจะก้าวสู่การรักษาศีลและเจริญภาวนาต่อไป จิตที่ยอมสละข้าวของหรือความสำคัญตนเองได้ เป็นจิตที่พร้อมจะเรียนรู้และก้าวไปสู่คุณธรรมที่สูงขึ้น ไม่ต้องรวยก็ให้ได้ หลายคนคิดว่าการให้ต้องเป็นเรื่องของคนที่มีพอเหลือเท่านั้น แต่ความจริงเราให้ได้เสมอ แม้เราจะไม่ได้รวย การให้สี่อย่างที่เราพูดถึงกันตอนเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง ให้กำลังใจ คำพูดดีๆ การรับฟังที่ตั้งใจ สอง ให้เวลา ช่วยดูแลผู้สูงอายุ หรืออาสาสมัครตามกิจกรรมสาธารณะ สาม ให้แรงกาย ช่วยขนของ ช่วยซ่อมของเล็กๆน้อยๆ ให้เพื่อนบ้าน สี่ ให้อภัย อาจยากที่สุด แต่ก็ช่วยให้ใจเราโล่งมากที่สุด การให้ไม่จำกัดด้วยตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่ขึ้นอยู่กับน้ำใจและเจตนาของเรา เรามาฝึกการให้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ อันดับแรก ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น วันนี้จะเลี้ยงกาแฟเพื่อนสักแก้ว หรือจะแบ่งอาหารให้คนไร้บ้านคนหนึ่ง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน สอง แบ่งปันสิ่งของที่ไม่ใช้ เสื้อผ้า หนังสือ เครื่องครัว ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ส่งต่อไปยังผู้ที่ต้องการ เพื่อให้ของเหล่านั้นมีคุณค่าต่อคนอื่น สาม สละเวลาทำกิจกรรมเพื่อผู้อื่น เข้าร่วมอาสาสมัครในชุมชน ตามงานบุญ หรืองานสาธารณกุศล ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้ช่วยเหลือสังคม และใจจะอิ่มเอมมาก สี่ เจริญเมตตาในใจก่อนนอน หลับตาหายใจลึกๆ นึกถึงคนที่เราเจอในวันนั้น อวยพรให้เขามีความสุข ผลดีนี้ย้อนมาสู่ใจเราเอง สรุปนะครับ การให้อาจไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นในทางวัตถุ แต่กลับทำให้ใจเราร่ำรวยความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืน และไม่ต้องกลัวจะถูกใครแย่งชิง เพราะฉะนั้นผู้ให้ย่อมสุขใจก่อนผู้รับ คือข้อเท็จจริงที่หลายคนได้พิสูจน์แล้วด้วยตัวเอง อยากชวนให้ลองมองรอบตัว มีใครบ้างที่เราสามารถให้อะไรเขาได้สักหน่อย แม้เพียงเล็กน้อยในวันนี้ เมื่อทำแล้วลองสังเกตดูว่าใจเราเปลี่ยนไปอย่างไร อาจพบว่ามันชุ่มชื่น อิ่มเอม แบบที่แค่ได้ไม่เคยให้เรารู้สึกขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามธรรมะในชีวิตประจำวัน ซีรีส์ ความสุขที่ไม่ได้มาจากเงินตอนที่ห้า ครั้งต่อไปเราจะมาคุยกันในหัวข้ออื่นๆต่อไปในซีรีส์นี้ ซึ่งแต่ละตอนจะเสริมสร้างมุมมองใหม่ๆ ให้เราอยู่เหนือเงินได้มากขึ้น หวังว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจในการให้ในแบบของตัวเอง และได้พบความสุขภายในที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ